ในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันพุธที่สิบกันยายน พ่อก็พยายามที่จะติดตามข่าวคราวในสังคม ทั่วๆไปนะครับพ่อก็รู้สึกสะกิดใจ กับเรื่องราวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มี นักเทศน์แต่จริงๆเขาเป็นฆราวาสนะครับแต่เป็น evangelical เขาอายุสามสิบเอ็ดมีภรรยาเป็นคาทอลิก อายุยี่สิบห้า ชื่อเอนริกาแล้วก็มีลูกเล็กๆสามคนสองคนเป็นลูกสาวนะครับ ตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วเขาก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของเขานะครับว่าเขาประทับใจที่เรามีความเชื่อแต่ว่ากระแสสังคม ทั่วๆไปมักจะทำให้เราอายไม่กล้ายืนยันความเชื่อว่าเราเป็นคริสตชนเป็นคริสเตียน หรือว่าเป็นคาทอลิกแต่สำหรับเขาเนี่ยเขาก็กล้าประกาศยืนยันความเชื่อกล้าที่จะไปพูดกับบรรดานักศึกษา มหาวิทยาลัยศัพท์ภาษาอังกฤษมีศัพท์อยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า apologetic นะครับเป็นการพูดตอบโต้กันซักถามกันเรื่องเกี่ยวกับป้องกันศาสนานี่นะครับ เขาก็ไปมีนัดสิบนัดได้ในช่วงหลังๆสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะไปพูดที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ ของประเทศอเมริกาพอพูดคำว่ายูทาห์เนี่ย ของเราบางคนก็เข้าใจว่าเป็นที่กำเนิดของ ลัทธิโปรเตสแตนต์ใหม่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในประเทศไทยเราคือ Christ Church of Christ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ แต่ว่าชื่อเขาจริงๆคือสิทธิชนยุคสุดท้าย หรือว่า Seven Day Adventist อะไร Seven Day The Last Day อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ เนี่ย เขาก็ถูกยิง เสียชีวิตทั้งๆที่เขามีบอดี้การ์ด ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับเขามีเต็นท์แล้วก็พูดตอบโต้กัน มีนักศึกษาอยู่คนฟังเขาเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยตั้ง สามพัน คนนะครับ ฉลองวัดของเรามีสัก สองพัน คนงานบวชเป็นพระสงฆ์ สามพัน คนนี่ก็เยอะ เขาชื่อ Charles Kirk คนที่ยิงเขาไม่ต้องจำชื่อก็ได้นะครับไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ปรากฏว่าเขาถูกยิงขณะที่กำลังพูดยืนยันความเชื่อของเขาตอบโต้กัน นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสคนที่รู้จักเขา หรือคนที่ฟังเขาก็จะมีสองพวกพวกหนึ่งก็รู้สึกชื่นชมที่เขาเป็นยังเป็นหนุ่มอยู่ครอบครัวยังหนุ่มอยู่มีลูกเล็ก ภรรยากับลูกก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าแรกๆในระยะหนึ่งเดือนมีคนเป็น follower ติดตามเขาประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนแต่พอหลังจากที่เขาตายเนี่ย มีคนสนใจเรื่องราวของเขาติดตามเขาประมาณสิบล้านกว่าคนในช่วงสิบวันที่ผ่านมานะครับ พ่อพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ความเชื่อก็คือยืนยันความเชื่อในพระเยซูเจ้ากล้ายืนยันความเชื่อในพระเยซูเจ้ากล้าตอบคำถามของเยาวชนหรือคนอื่นๆที่มีความเห็นต่าง เขาเป็นคนที่ยืนยันว่าการ abortion การทำแท้งเนี่ยผิด นะฮะ กล้าและที่สุดแล้วในช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเขา evangelical กับโปรเตสแตนต์ต่างๆเนี่ย ไม่ให้เกียรติแม่พระเพราะว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่าในใน ในลูกาหรือแมทธิวบทที่หนึ่งวรรคที่สามสิบกว่าเนี่ยบอกว่าพระนางเป็นผู้ ได้รับมหาสถานพระนางเป็นเหมือนกับ ครรภ์ เป็นครรภ์ที่รองรับพระบุตรของพระเจ้ามีอยู่ชัดเจนในพระคัมภีร์ เขาเป็นคนที่ เป็นคนพวกอนุรักษ์นิดหน่อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนพูดเนี่ยเป็นอยู่ฝ่ายไหนนะครับเพราะอย่างนี้เองจึงทำให้เขาถูกยิงจากเรื่องต่างๆปรากฏว่าเวลาที่เขาถูกยิงเนี่ยบิดาเขาเคยเป็นตำรวจเก่าแล้วก็ฟังข่าวข่าวดู แล้วก็รู้ว่า รู้ว่าเอ๊ะ คนนี้ที่มีรูปร่างอย่างนี้ใส่หมวกนี้รองเท้าอย่างนี้คือลูกชายเขาเอง เขาก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยไปสารภาพ ไปสารภาพไปยอมรับผิดเป็นพ่อที่เห็นว่าฆ่าคนใช้ความรุนแรงไม่ถูกต้องนะครับในอเมริกันก็ใช้ปืนกันเสรีมากกว่าและทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้มาหลายคนแล้วนะครับที่เป็นผู้นำทางการเมือง เสร็จแล้วก็ที่สุดเขาไม่ได้หวังแต่ว่าเขาได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐที่บอกเบาะแสให้จับนักโทษคนนี้ได้ภายในเจ็ดวันจับได้แล้วเขาก็ได้รับรางวัล แต่รางวัลนั้นเขาบอกเขาไม่ได้สมควรจะได้รับเขาก็ไปมอบให้ครอบครัว นะครับครอบครัวของเอริก้าเนี่ยซึ่งก็เสียใจมากแต่ว่ากระแสของการที่คนหนึ่งที่กล้ายืนยันความเชื่อในพระเยซูเจ้าเนี่ย ทำให้เมื่อก่อนมันก็เงียบๆแต่พอเขาเนี่ยยืนยันความเชื่อของเขานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น บิชอปแบรอนหรือว่าเป็นพระสงฆ์ของแคทอลิกหลายคนก็พูดถึงพูดถึงเขาในแง่ที่รู้สึกว่าชื่นชม แล้วก็ทำให้กระแสเรื่องการอ่านพระคัมภีร์เนี่ย คนไม่เคยเจอเขาแต่เห็นว่ารู้สึกมีอะไรที่ปลุกในวิญญาณในชีวิตของเขาเนี่ยนะครับว่าต้องสนใจพระคัมภีร์ มากขึ้นมีหลายคนเขากำลังติดตาม พ่อก็ไม่รู้นะครับพ่อก็อาจจะ ติดตามมากไปหน่อยหนึ่งจนแต่พ่อคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องที่ว่าเราเป็นแคทอลิกเราได้รับพระพรเราได้รับ พระคัมภีร์นะครับอย่างวันนี้ อ่านเราฟังลูกาบทที่แปดเรื่องเกี่ยวกับผู้หว่านเนี่ยทำให้พ่อได้ข้อคิด ว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเมตตาประทานพระวาจาของพระเจ้าให้กับเราสม่ำเสมอ ไม่เหนื่อย เพียงแต่ว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าพระวาจาหว่าน หว่านในใจของมนุษย์ของเราเหมือนอย่างกับไป บนถนนหนทาง ถ้าหากว่าถนนหนทางเจอหิน ก็จะลำบากหน่อยถ้าไปเจอกอหนามเนี่ยมันก็มีความรุมเร้าต่างๆหรือมีความยากลำบากทางด้านการเงินหนี้สิน ความเครียดต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราวางใจในพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน นะครับเป็นวัฒนธรรมของศาสนาคริสต์ของเราที่ประเทศเกาหลีเหมือนกัน การเผยแผ่ศาสนาเนี่ยมาจากฆราวาส ไปเรียนเจอนักบวชเยสุอิตแล้วก็ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แล้วก็จนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เนี่ยในช่วงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ปีแต่มีอยู่สามช่วงที่เกิดการเบียดเบียนศาสนาใหญ่ๆทำให้คน ถูกตัดศีรษะบนเชิงเขาที่สักการสถานมรณสักขีของเกาหลีเนี่ยนะครับ แปดพัน คนอย่างน้อย จนมีคนชื่อเรียก เชิงเขานั้นว่า เชิงเขาเลือดอะไรตรงนี้ภาษาเกาหลีนะครับก็มีโอกาสเรียนรู้ไปบ้างก็ทำให้เห็นว่า ชาวเกาหลีจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีนักบุญหลายคนที่อ้างชื่อได้เป็นร้อยคนสองช่วงในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ แปดสิบสี่ ที่สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จไปเยือนสมเด็จพระสันตะปาปา จอห์นปอลที่สองเสด็จไปเยือนประเทศเกาหลีในโอกาสชุมนุมเคารพศีลมหาสนิทเกาหลีมีคาทอลิกเยอะประมาณสามล้านคนได้เขายืนยันความเชื่อในชีวิตที่ลำบากที่มีการเบียดเบียนศาสนา วันนี้เราจึง ขอบคุณพระที่โปรดให้มี คุณพ่อพงเทพนะครับที่ในช่วงในช่วงสามสิบห้าปีที่พ่อ หันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับพระคัมภีร์มากขึ้นแต่พ่อคงไม่สามารถจะอธิบายได้นะครับแรกๆก็เป็นคุณพ่อทัศนัยคุณพ่อฟรังซิสไกแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับคณะกรรมการทำไบเบิลไดอารี่ก็บอกว่าขออย่าเชิญคุณพ่อ นักพระคัมภีร์มาเพราะว่าต้องการจะแปลพระคัมภีร์คาทอลิกฉบับสมบูรณ์ให้เสร็จนะครับพิมพ์เป็นทางการปี สองพันสิบห้า แต่ช่วงนั้นก็เลยได้ลูกศิษย์พ่อทัศนัยนะครับคุณพ่อ พ่อพงเทพแล้วพ่อพงเทพก็บอกว่าเออ มาเป็นวิทยากรอย่างนี้นะค ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะครับวันเวลาก็ผ่านไปแล้วพ่อก็รู้สึกว่าพ่อพงเทพก็มีคนที่เป็นแฟนคลับนะครับก็ติดตามมา ก็ขอขอบคุณพ่อพงเทพขอบคุณศูนย์คำสอนมิสซังกรุงเทพนะครับดูหน้าตั้งแต่สมบัติ สุรัตน์หรือว่าผู้ที่เรียนเนี่ยนะครับ จิโรจน์หรือว่าคุณโอนะคุณโอเนี่ยจำได้ก็ทำงานอยู่ที่นี่ หรือว่าลูกอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญ นะครับพระพรที่เราได้รับแตกต่างกันแต่พระไม่เหนื่อยหน่ายไม่ไม่เหนื่อยในการประทานพระวาจาให้กับเราโดยผ่านทางประกาศกนะครับต้องขอบคุณพระที่เราไม่ได้มีสงคราม ลำบาก ไม่ต้องไปพูดถึงอิสราเอลนะครับแค่เมียนมาแล้วยังโดน สามปีที่แล้วยังมี แผ่นดินไหวอีก โดนที่มันดาเลย์วัดพังไปหกวัด พังเลยต้องต้องให้คุณจิโรจน์ไปสร้างใหม่นะครับ ให้ไปทำใหม่หมดแล้วก็บางวัดเขาก็ตีราคาเป็นเงินอีกสิบกว่าวัดได้เพราะก็คิดว่าจะประสานงานประสานความร่วมมือช่วยเหลือในยังไงในสภาพระสังฆราชของประเทศไทยหรือว่าในเอเชียนี่ให้เราทำบุญทั้งหมดไม่ไหวนะครับแต่ว่ากำลังใจเนี่ยมันไม่ต้องให้หมดแต่ว่าให้นิดหน่อยให้เป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับ ประกาศกเอเสเคียลเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ พอดีพ่อเข้าใจผิดพ่ออ่านในบทคำทูลของพระสงฆ์พูดถึงประกาศกเอเสเคียลแต่นักบุญเปาโล รักทิโมธีใกล้ตายตอนอยู่ในคุกเนี่ยเขียนจดหมายถึงทิโมธีฉบับที่หนึ่ง แล้วก็ฉบับที่สองก็เตือนใจเราพูดถึงความเชื่อ ยืนยันประกาศความเชื่อเป็นอย่างดีต่อหน้าปอนทิอัสปิลาตต่อหน้านักการเมืองใครจะกล้าใช่ไหมครับแต่ว่านักบุญเปาโลกล้า Charles Kirk กล้าพวกเราก็ประกาศความเชื่อตามบริบทของเรานะครับขอพระองค์โปรดประทานพละกำลังให้ ให้พวกเราสามารถช่วยให้เยาวชนลูกหลานของเราเองให้ มีความเชื่อภูมิใจในความเชื่อ ในพระพรที่เราได้รับ ขอโปรดให้คนที่เรารู้จักนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วตั้งศพอยู่ที่วัดเซนต์หลุยส์สองคน ที่ตรงนี้เนี่ย เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว พระสังฆราช โยมิตโย นะครับในชีวิตพ่อ เนี่ยตอนเป็นพระสงฆ์เนี่ยมีท่านโยมิตโยเสียชีวิต วันที่สองตุลาคมนี่ก็เห็นว่าพวกพระสงฆ์อัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็ระลึกถึงยังมีพ่อบุญเลิศธารฉัตรนะครับที่สนิทกับพระคุณเจ้ายวงเป็นลูกศิษย์แต่ว่าเสียชีวิตห่างกันสามวัน ได้ยินข่าวเรื่องของ เอ่อครอบครัวหนึ่งนะครับชื่อโจเซฟนามสกุล ของมาเซอร์ ชีรานนท์นะครับ ก็นอนหลับเสียชีวิตอายุ แปดสิบสอง เคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่สุดกลับมาเมืองไทยตอนที่พ่อมาอยู่ที่เชียงใหม่ใหม่ๆ เขาก็ไปทำสวน มะนาว แล้วก็ ชาวบ้านได้เห็นสองวันเข้าไปก็เสียชีวิตนะครับ ก็ขอพระกดให้เราได้ตระหนักรู้ในความเชื่อที่เราได้รับ และเตรียมพร้อมที่เราจะไปพบกับพระองค์ โดยที่เราก็ดำเนินชีวิตตามกางเขนต่างๆที่เราได้รับนะครับ ให้ดีที่สุดเพื่อทำให้ลูกหลานของเรา ได้มีตระหนักในพระพรแห่งความเชื่อ และกล้าที่จะนิยามความเชื่อ ในบริบทสังคมของเรา